สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนลูกปืนปั๊ม บาดาล เสียงที่ดังอยู่ตอนนี้ก็เป็นเสียงลูกปืนปั๊มครับ เดี๋ยว คลิปนี้ผมสิมาทำการรื้อเพื่อที่จะเปลี่ยนลูกปืน ของมอเตอร์ที่เสียงดังๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ก่อนอื่นก็ต้อง ถอดน็อต ที่ ยึดกับปั๊มน้ำกับมอเตอร์ออกจากกัน หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ แยกออก เดี๋ยวที่นี้ก็ต้องถอดสายไฟ ก่อนจะถอดก็ต้องมารื้อฝาครอบพัดลมออกก่อนครับ ก่อนจะรื้อ ต้องถอดไปทีละขั้นตอน ก่อนจะถอดลูกปืนได้ ต้องมีความเข้าใจครับจัง ขั้นตอนต่อไปก็ถอดใบพัดลมออกครับ หาเครื่องมือ เครื่องมือก็บ่ค่อยพร้อมครับ ก็ คอยแก้ไขไป อุปกรณ์ก็ แก้ไขได้ เท่าที่มีครับ พอหาได้ เครื่องมือก็บ่ค่อยเพียบพร้อมครับ แต่ก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเอา ใจเย็นครับ ซ่อมปั๊มต้องใจเย็น เป็น ปั๊มน้ำ แบบมอเตอร์ติด ห้อยโข่ง โอเคครับ ได้ อุปกรณ์มาแล้วนั่นก็คือคีมล็อก ก่อนที่จะถอด มอเตอร์ได้ ลูกปืนมอเตอร์ได้ หรือว่าเปลี่ยนลูกปืนมอเตอร์ได้ ต้องถอดหลายชิ้นหลายอย่างครับ ที่กำลัง ถอดอยู่ตอนนี้ก็เป็น ใบพัดลมห้อยโข่งครับ เพื่อที่จะถอด เปลี่ยนถ่ายลูกปืน โอเคครับ ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ นั่นก็คือ บูช กันรั่ว ก็ต้องถอดคือกันครับ แต่ว่าก่อนถอดก็ต้องระวังอย่าให้บูช มีรอยสึกหรอเป็นเด็ดขาด มิฉะนั้นแล้ว ประกอบคืนน้ำอาจจะรั่วได้ หรือว่าการสูบน้ำแต่ละครั้ง ก็ต้องคอยมากรอกน้ำอยู่ตลอดเวลา โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการถอด น็อตยึด แป้นหน้าแป้นหลังของมอเตอร์ เพื่อที่จะถอดแป้นหน้าแป้นหลังออก ชมกันไปครับ ชมกันไป กะบ่แม่นช่างมืออาชีพครับ แต่กะพอแก้ไขได้ ในบางสิ่งบางอย่าง การเปลี่ยนลูกปืน กะบ่ยากครับ กะบ่ยาก กะ แกะบ่อย ซ่อมบ่อย กะเลยพอ มีความสามารถตรงนี้ที่จะ เปลี่ยนเองได้โดยบ่ต้องถึงมือช่างมืออาชีพเขา โอเคครับ ตอนนี้กำลังถอดน็อตสี่ ตัวออก เพื่อที่จะถอด แป้นหน้าแป้นหลังออกครับ เพื่อที่จะถอดทุ่นมอเตอร์ออก โอเค ออกมาแล้ว ตามนี้ตามนี้ ต่อไปก็ทำการแกะออกจากเพลา โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการประกอบมอเตอร์กลับคืน ให้เหมือนเดิม เพื่อที่จะไปนำสูบ ติดตั้งน้ำบาดาล เพื่อที่จะสูบ น้ำบาดาลขึ้นไปใช้ในครัวเรือนครับ จังหวะที่เราเคาะ กะเคาะเบาๆครับ เคาะไปเรื่อยๆ ระวังอย่าให้ แป้นด้านหลังของมอเตอร์แตกหรือว่ามีรอยร้าว มิฉะนั้นแล้วน้ำอาจจะ เข้าไปสู่ตัวทุ่นทำให้มอเตอร์ไหม้ได้ครับ ครับ คลิปนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ที่ผมอยาก เฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้เห็นหรือว่า เอฟ ซี ได้เห็น เผื่อมีลูกหลาน เอฟ ซี ท่านใดที่ มีปั๊มแบบผม หรือว่าใช้ปั๊มน้ำแบบผมสูบน้ำบาดาล เพื่อที่จะนำไป ซ่อมแซมให้กับอุปกรณ์ตัวเองได้ เพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายครับ ลูกปืนที่เปลี่ยนก็เป็นเบอร์หกสองศูนย์สองครับ ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลัง ราคากะลูกละ หกสิบบาทบ่แพงครับ เราก็เสียแต่ค่าลูกปืน แต่ค่าแรงเราบ่ได้เสีย ถ้าหากว่าทำเองได้ ครับผม คลิปนี้ก็ เป็นคลิปตัวอย่าง เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าขั้นตอนการ เปลี่ยนลูกปืนปั๊ม ก็สามารถเปลี่ยนเองได้โดยที่ต้องบ่ถึงมือช่าง เล็กๆน้อยๆบ่ใช่ปัญหาใหญ่ครับก็สามารถเปลี่ยนเองได้ซ่อมเองได้ ก็อยู่ที่ แต่ละคนจะมีความจำได้น้อยได้มากขนาดใด ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าสิมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมหลายๆท่าน ขอบคุณหลายๆครับทุกท่านหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สำหรับน้องถังเงิน Channel กะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ที่สละเวลาเล็กน้อย เข้ามารับชมคลิปนี้ ครับ น้องถังเงินกะ บ่มีหยังหลาย จักสิให้หยังจักสิว่าจั่งใด กล่าวจั่งใดกับ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมทุกท่าน จั่งใดกะ กราบขอบพระคุณ ทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ครับขั้นตอนต่อไปกะ เป็นการประกอบ กับ ปั้ม หอยโข่ง เพื่อที่จะนำปั้มมอเตอร์ไปสูบน้ำบาดาลครับ โอเคครับ ขั้นตอนที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นการประกอบใบพัดลมคืนที่เดิมเป็นที่เรียบร้อยกะสินำประกอบเข้ากับปั้มหอยโข่งครับ เดี๋ยวมารอชมกันครับว่าปั้มจะทำงานเหมือนเดิมบ่ เสียงจะดังบ่ โอเคครับ ครับ หากท่านใดเข้ามารับชมคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้นำแหน่เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อต่อไปครับ ครับ คลิปนี้ผมก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมานำเสนอคลิปหยังก็จั่งรอเบิ่งรอชมกันต่อไปครับ ครับ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไว้รอชมคลิปหน้าว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับหยัง เดี๋ยวจั่งรอเบิ่งรอชมกันครับ ครับ ก่อนอื่นก็สิ่งที่ลืมบ่ได้เลยก็ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอด บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ครับ ท้ายสุดก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมคลิป